สวัสดีค่ะ ฝึกออกเสียงภาษาไทยกับหญิงวันนี้ เราจะมาฝึกออกเสียงอักษรไทยที่มีชื่อว่า daw cha-da daw cha-da daw cha-da มาเริ่มฝึกกันได้เลยค่ะ ตัวอย่างคำ 1 กรกฎาคม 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 2 กฎหมาย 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 มาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ประโยคที่ 1 กรกฎาคมนี้ผมจะbpai mueang Thai กรกฎาคมนี้ผมจะbpai mueang Thai กรกฎาคมนี้ผมจะbpai mueang Thai ประโยคที่ 2 ผมไม่รู้เรื่องกฎหมายไทย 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 สนุกไหมคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ